โอเค วันนี้จะมาสอนเรื่อง นวดหน้าแล้วก็ นวดแขนป้องกันหลอดเลือดสมองแล้วก็ นวดศีรษะ นวดจุดของ เผาผลาญนะ โอเค เริ่มต้นด้วยพลังแม่เหล็ก นะ ปึ๊บดึงขึ้นมาที่พลังแม่เหล็กนะระยะห่างอยู่ระดับไหล่นะ นิ้วเป็นเรดาร์ นิ้วเป็นเรดาร์ มีความรู้สึกว่า เราทำบ่อยแล้วก็เลยมีความรู้สึกได้เร็วก็ เหมือนจะมีคลื่นแม่เหล็กอยู่ด้านในให้โน้มศีรษะ ความรู้สึกจะอยู่ที่ปลายนิ้วนะเป็นเรดาร์ให้โน้มศีรษะเข้าไปหา แล้วก็ดูดพลังมาที่แขน ไหล่ โยกศีรษะเข้าไป โยกศีรษะเข้าไปออกเสียงเหวย ออกเสียงเหวยเรียกได้เหวยเรียกมาที่แขน ที่ไหล่ เสร็จจากนั้นลูดมือนะ ทำเป็นดอกบัว เข้าที่ปลายคาง ปิดเข้าสูดหายใจเข้าหนึ่งครั้ง เปิดออกสูดหายใจออก ปิดเข้าสูดหายใจเข้าหนึ่งครั้ง เปิดออกสูดหายใจออก นะ จากนั้น ให้นวดที่จุด ใบหูหลังใบหูตรงนี้นะทั้งสองข้างนิ้วโป้งกดมันจะมีจุดอยู่ตรงนี้นะกด ที่หลังใบหูเสร็จลูดที่ กดที่จุดเม็ดถั่วเม็ดถั่วจะอยู่ใต้ตรงนี้ตรงกะโหลกตรงนี้นะมีจุดเม็ดถั่ว นั้นลูดที่ฐานกะโหลกด้านหลังจะมีฐานกะโหลกจะเป็นแนวเส้นเหมือนคลื่นน้ำนะเราก็ลูดตาม เมื่อเสร็จแล้วจากนั้นให้เคลื่อนนิ้วโป้งมาที่ ขมับเป็นฐานใช้นิ้วทั้งสองข้าง นิ้วกลางกับนิ้วนางลูดที่ศีรษะลูดที่หน้าผาก เสยขึ้น ลูดที่เปลือกตาบนพร้อมหลับตา มองขนาดหลับตาไปที่ด้านหน้าและขมิบตาเนื้อ กล้ามเนื้อตาด้านในให้ไปข้างหลัง เหมือนกับโฟกัส ดึงเปลือกตาบนขยับเปลือกตาบน ดึงให้มันขึ้นหนังตาเปลือกตาจะไม่หย่อน เปลือกตาล่าง โหนกแก้ม ใช้อุ้งมือลูดไปที่ศีรษะด้านบน ครับ ลูดที่โหนกแก้ม ลูดที่จมูก ลูดที่ริมฝีปาก ลูดที่ ปลายคาง มา ใช้มือจากใบหน้าเสร็จแล้วใช้มือประสานท้ายทอยขูดไปขูดมาอย่างนี้นะ เสยผม ประสานนิ้วโป้งทั้งสองลูดไปที่ศีรษะกลางศีรษะ ใช้ช่วงของนิ้วโป้งเนี่ยลูดไปถึงด้านหลัง
เอาลุกลงให้หน่อย
โอเค จากนั้นใช้ไม้ไผ่ ขูดที่ศีรษะ แล้วก็ลูดขึ้นโอเค วันนี้ จบท่าที่ศีรษะกับหัวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค